สวัสดีครับพบกับผม พุทธิพงศ์อุตรศรี วันนี้ผมมีสาระอีกดีๆอีกเช่นเคยครับ จากกรณีข้อคำถามที่หลายท่านติดต่อสอบถามมาว่า จะไปแจ้งความที่สถานีตำรวจจะต้องนำ พยานหลักฐานอะไรไปบ้าง ในเรื่องของการนำพยานหลักฐานไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนั้นในเบื้องต้นเราต้องเข้าใจก่อนว่า ผู้แจ้งหรือผู้เสียหาย เป็นผู้เสียหายที่แท้จริงหรือไม่นะครับ ซึ่งการที่จะนำพยานหลักฐานไปนั้นนะครับในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หกสิบหก นะครับก็ นำ บัญญัติไว้เกี่ยวกับในเรื่องของการที่จะ การ กล่าวหาบุคคลนะครับการการกล่าวหาบุคคลจะต้องมี พยานหลักฐานตามสมควรนะครับว่าบุคคลนั้นได้ กระทำความผิด ซึ่งมีอัตราโทษนะครับ ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ คือหลักๆก็คือจะต้องมี พยานหลักฐานตามสมควรที่จะกล่าวหาเขานะครับไม่ใช่กล่าวหาลอยๆเพราะหากการกล่าวหาลอยๆโดยที่ ท่าน ไม่มีพยานหลักฐานเลยนะครับท่านอาจจะโดนฟ้องแจ้งความกับดำเนินคดีฐานแจ้งความเท็จหรือว่าแจ้ง ทำให้ผู้อื่นต้องได้รับโทษทางอาญานะครับ สำหรับในกรณีความผิดฐาน การดำเนินคดีคดีออนไลน์นะครับ คดีออนไลน์มีหลายท่านถามมานะครับ ซึ่งเบื้องต้นต้อง คนที่คนที่จะไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนนั้นจะต้องเป็น ผู้เสียหายที่แท้จริงซึ่งโดยหลักนั้นนะครับ ความผิดที่เกิดขึ้นโดยส่วนใหญ่นั้นเป็นกรณีที่มีการโอนเงินไปก่อนนะครับแต่ว่าการเก็บเงินปลายทางนั้นเรียกว่า ไม่ค่อยมีปัญหาส่วนใหญ่การเก็บเงินปลายทางนั้นเป็นกรณีที่ มีการ ให้ข้อมูลนะครับเป็นให้ข้อมูลส่วนตัวไปนะครับแต่ว่าในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนั้นก็ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ แต่ว่าประเด็นส่วนใหญ่ที่มาร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานมอบคดีให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีนั้นเป็นกรณีที่ ผู้เสียหายนะครับผู้เสียหายคือผู้ที่โอนเงินไปนะครับ ได้โอนเงินไปให้กับ คนร้ายนะครับหรือว่ามิจฉาชีพนะครับซึ่งสิ่งที่จะนำมา ร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนนั้นให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีนั้น ก็ต้องมีพยานหลักฐานก็ได้แก่นะครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนแสดงตัวตนว่าเป็นผู้เสียหายมีชื่อที่อยู่นะครับที่ถูกต้องนะครับซึ่งสถานที่เกิดเหตุก็คือสถานที่โอนเงินนะครับ สถานที่โอนเงินเป็นสถานที่เกิดเหตุ แล้วนอกจากนั้นก็จะมีในเรื่องของการแคปหน้าจอข้อความการสนทนาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ สนทนาผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะครับหรือว่าทาง ไลน์ หรือแอปพลิเคชันต่างๆนะครับแคปข้อความมาทั้งหมดนะครับ ประเด็นปัญหาก็คือ บางคนแคปเอาบางส่วนนะครับซึ่งการแคปเอาข้อความการสนทนาต่างๆให้เรียงเรียงลำดับเหตุการณ์นะครับซึ่งการแคปหน้าจอจะต้อง ทำมาลงใน paper ลงในกระดาษนี้จะต้องมีข้อความที่ อ่านนะครับมองเห็นตัวอักษรที่ชัดเจนนะครับซึ่งเอกสารที่เอามาต้องเอามาทั้งหมดนะครับเอามาทั้งหมดแล้วก็เรียงลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดข้อความเป็นเป็น story เป็นเรื่องอะไรเป็นราวมานะครับ แล้วก็เอกสารทุกอย่างก็ถ่ายมาอย่างละสองชุดมอบให้กับ พนักงานสอบสวนนะครับเพื่อในในการร้องทุกข์กล่าวโทษซึ่งพนักงานสอบสวนก็จะพิจารณาว่า ผู้มาแจ้งนั้นเป็นผู้เสียหายที่แท้จริงหรือไม่นะครับ ความผิดที่เกิดขึ้นเป็นความผิดเกิดขึ้นเป็นเป็นการผิดสัญญาทางแพ่ง หรือว่าเป็นความผิดอาญานะครับฐานฉ้อโกงหรือนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็ว่ากันไปนะครับซึ่งมาพบพนักงานสอบสวน ก็เตือนอีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของการแจ้งความออนไลน์เนี่ยนะครับ ก็มันมีเพจเฟซเจอร์เฟซบุ๊กต่างๆนะครับที่มีการโฆษณาชวนเชื่อผ่านทางในระบบสื่อโซเชียลเน็ตนะครับก็ท่านอย่าไปหลงเชื่อนะครับอย่าไปหลงเชื่อ นะครับก็ทางที่ดีนะครับทางที่สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดก็คือ ก็ขอให้มาพบพนักงานสอบสวนในสถานที่ที่ ท้องที่ที่เกิดเหตุท้องที่ที่ก็คือท้องที่ที่ท่านโอนเงินนะครับ สถานีตำรวจท้องที่ที่ท่านโอนเงินนะให้มาพบพนักงานสอบสวนและนำพยานหลักฐาน ก็อย่างที่ผมกล่าวมาข้างต้นก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็ข้อความการสนทนาต่างๆทั้งหมดแคปลงใส่ในกระดาษทำเป็น paper มาอย่างละสองชุดมอบให้กับพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีนะครับให้พิจารณาให้พนักงานสอบสวนพิจารณาว่าเป็นความผิดทางอาญาหรือความผิดทางแพ่งนะครับ ซึ่งการดำเนินคดีการโอนเงินต่างๆเนี่ยถ้า เราต้องใช้กฎหมายโดยสุจริตนะครับกฎหมายเราต้องใช้โดยสุจริตอย่าไปทำมาแบบ เราไปซื้อขายจริงๆแต่ว่าต้องการ อ่า ส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าผิดสัญญาอะไรไปไม่ตรงปกอะไรอย่างนั้นนะมันมันก็อาจจะมีนะครับแต่ว่าต้องพิจารณาเป็นกรณีกรณีไปนะครับ ก็หลายๆท่านฝากถามมาก็ คิดว่าในคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับคลิปนะครับเพราะว่าหลายๆท่านถามมาซึ่งผมก็เคยตอบไปแล้วนะครับ ก็ตอบไปแล้วแต่ว่า บางท่านนะครับบางท่านก็ยังมีการ สอบถามมานะครับก็เลยผมก็เลยทำเป็นคลิป บอกบอกเล่านะครับบอกเล่าบอกให้ฟังเล่าสู่กันฟังว่าในเรื่องพยานหลักฐานนำมาก็มัน นำมาแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีกับ มิจฉาชีพในความผิดฐาน ในคดีออนไลน์ก็มีประมาณนี้ตามที่กล่าวมานะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ